แดนเซอร์หล่อนะคะให้บอกต่อด้วยใช่ไหมคะน้องลิซ่าแหมแดนเซอร์คนนี้ค่ะก็หล่อไม่ธรรมดานะคะขนาดว่ามาแค่ลูกกระตาค่ะก็ทำเอาร้องว้าวแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นค่ะคงต้องมาขออวยพรนะให้สองฝาแฝดสุดหล่อจากค่าย YG กันก่อนนะคะนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเป็นฝาแฝดควอนนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเป็นวันเกิดของเขาทั้งคู่ค่ะเห็นเจนนี่ค่ะมาอวยพรนะผ่านทาง IG Story ของเธออยู่เหมือนกันนะคะก็สองฝาแฝดนะคะนอกจากจะสนิทนะคะกับเจนนี่แล้วเนาะก็สนิทกับน้องลิซ่ามากๆด้วยเหมือนกันค่ะเห็นหยอกล้อนะคะกันไปมาค่ะตอนที่ซ้อมเต้นเนี่ยก็อยู่บ่อยครั้งนะคะหรือว่าจะมีแบบหยอกแรงๆนะสไตล์แนวเด็กผู้ชายบ่อยๆนะมีการทำท่านะคะทำมือจะตีน้องลิซ่าก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกันนะคะคือตอนนั้นเหมือนกับว่าถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าน้องลิซ่าอยากจะได้อีกสักรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะพี่ๆทีมแดนเซอร์ค่ะก็ไม่ขัดนะคะแม้ว่าจะเหนื่อยมากก็ตามค่ะแต่พอสั่ง cut ปุ๊บนะพอน้องลิซ่าบอกว่าโอเคเท่านั้นแหละค่ะพี่เขาก็เลยนะคะมีการหยอกน้องลิซ่าเหมือนกับจะทำท่าตีนะแต่ก็ไม่ได้ตีอะไรหรอกนะคะก็เรียกได้ว่ามีความสนิทสนมกันนะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขานะคะก็มาอวยพรวันเกิดให้กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนะคะจากทีมแดนเซอร์ของ YG ค่ะคนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเขามีชื่อว่า Junho ค่ะเป็นหนึ่งในทีมแดนเซอร์นะคะที่อยู่ใน MV Lalisa นะคะที่มีการใส่ชุดตำรวจนะคะจากสน.Polisa นั่นเองนะคะแหมขนาดว่าใส่แมสนะคะก็ยังหล่อทะลุแมสกันเลยทีเดียวนะคะคิ้วก็เข้มมากๆค่ะเห็นมีบางคนไปคอมเมนต์นะใต้ IG ของเขานะประมาณว่าแหมคิ้วเข้มนะเหมือนกับเซฮุนกันเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็แล้วแต่จะมุมมองกันไปนะแต่ที่แน่ๆค่ะพอถอดแมสแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าหล่อไม่ธรรมดานะคะค่าย YG ค่ะแดนเซอร์เนี่ยนอกจากจะต้องเต้นเก่งแล้วนะคะหน้าตาก็คงจะต้องดีด้วยนะคะเพราะว่าเท่าที่สังเกตมานะทีมแดนเซอร์ของ YG เนี่ยหน้าตาดีกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็คนนี้ก็เคยมาเมืองไทยด้วยนะคะงั้นแอดก็มาบอกลายแทงแล้วกันค่ะเผื่อใครเนาะอยากจะรู้จักเขามากขึ้นนะก็ลองเข้าไปส่องดูได้ค่ะเขามีใช้ชื่อนะคะ IG ว่า Junho นะคะ underscore ค่ะ 1ee นั่นเองนะคะก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะวันนี้เป็นวันเกิดของสองฝาแฝดโควอนด้วยนะคะก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า